Binance ค่ะเปิดตัว AI NFT Generator ของตัวเองนะคะ ชื่อว่า b i c e l ค่ะ ซึ่งใน b i c e l นะคะก็จะให้เราสามารถไป generate รูปภาพได้แล้วก็มิ้นเป็น NFT ได้เลยในแพลตฟอร์ม ซึ่งให้ใช้ฟรีนะคะ ซึ่งขั้นตอนเขาก็ง่ายมากๆ แล้วก็นี่คือตัวอย่างนะคะ ที่เขา generate แล้วตอนนี้กำลังมีแคมเปญด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะไป generate แล้วก็ขายภาพได้ในนี้นะคะ เป็น NFT ก็จะมีแคมเปญเป็นผู้ชนะต่างๆนะคะ ซึ่งไปติดตามรายละเอียดได้ในหน้าเว็บไซต์ของ Binance นะอันนี้ครูนิต้าก็ลอง generate ดูนะคะ ก็มีสไตล์หลายแบบมากๆเลยนะคะ มีสไตล์ที่แบบพิเศษกว่า AI ตัวอื่นก็คือมีสไตล์ Binance อยู่ด้านล่างสุดตรงนี้ด้วยนะคะ คุณนิต้าก็ลองให้เขา generate รูปภาพ และนี่คือรูปภาพที่ครูนิต้า generate มาได้ค่ะ ก็เรียกว่าใช้ได้อยู่นะคะถ้าเราอยากได้สวยกว่านี้เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ prompt ที่ใช้สั่งไปให้ดีกว่านี้นั่นเองค่ะถ้าเราเลือกรูปที่ต้องการแล้วนะคะ ก็สามารถกดมิ้นไปได้ค่ะ ซึ่งจะเสียเงินนะคะในการมิ้นอยู่ที่ 65 บาทนั่นเองค่ะ ก็สามารถใส่ชื่อแล้วก็มิ้นเป็น NFT และวางขายในแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ